พี่น้องก่อนสิเข้าวัดมา อ่ามันสิมีด่านหม่องหนึ่งอยู่หัน พี่น้องอย่าลืมเด้อ เออมีด่านอยู่หม่องหันละมีตำรวจอยู่หันสองคน เออตำรวจยิ่งสองคน ผู้ใดแว่ปั๊บเข้าไปหันยิ่งโลด ใส่หน้าผากปั๊บ เออดีแนวหนึ่งมีแนวให้ล้างมือ ครับอันนี้เป็นการรักษา ร่วมด้วยช่วยกันซอยกันระมัดระวัง โรคผีบ้าอีหยังบุนี่แต่กี้แต่ก่อนบ่เคยได้ยิน ซุมื้อนี้จักว่าโควิดหรืองัววิด มุนเอเล่ไปแล้วรอบหนึ่งก็บ่พอรอบสองมาอีกรอบสองมาแล้วพอแล้วรอบสามมาอีก โอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าโลกาภิวัตน์ ตกมาสองพันหาคนชราให้เฝ้าตื่นเพิ่นว่าคนสิทอนเข้าไก่สามหมโพสีเริ่มแล้วล่ะพี่น้อง ตกมาสองพันหาคนชราให้เฝ้าตื่นให้คอยบึกคอยเบืนไปฟังธรรมพระเจ้าประสงค์เข้าวัดว่าเพิ่นว่าให้เล่งใส่แก้วสามประการให้จดให้จ้องให้ตั้งใจจดใจจอทนุบำรุงพระพุทธศาสนาไว้กราบไหว้แก้วสามประการพี่น้องเฮา แก้วสามประการเป็นอย่างหนึ่ง ได้ครับมันมีอยู่สามอย่าง บ่แม่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย หนึ่ง พระปัญญาธิคุณ นะครับสองพระวิสุทธิคุณ เอ่อแล้วก็มีพระ พุทธคุณนะครับสามประการ นี่เพิ่นเอิ้นว่าแก้วสามดวง นะครับ อยู่ในสายธารแห่งพระพุทธศาสนาพระปัญญาธิคุณอันนี้อันหนึ่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ารูปอันที่หนึ่งที่สองก็คือพระวิสุทธิคุณแล้วก็พระปัญญาธิคุณ นะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญาอันเป็นเลิศ นะครับจึงในตรัสรู้เป็น พระอรหันต สัมมาศาสดา เป็นองค์พระศาสดาในโลกก่อนโม นะครับอันนี้คือด้วยแก้วสามประการนี้เกิดขึ้นพี่น้องเฮาได้บูชาอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เพื่อนเอิ้นว่าแก้วสามประการ เฮาสีคนสีมีความหวังตั้งต่อไปทางหน้าเพิ่นว่าสามประการไพ่ซอยสีน้ำคุ้มน้ำเหลื่อม สีน้ำเทียมแทบข้างว่าบ่ว่างไว้ให้มนมองพี่น้องเฮา อ่าย่ำสีกินนอนนั่นไปมาลุกขานนังให้เจ้า มันกราบไหว้คุณแก้วนอพุทโธ อันนี้เพิ่นกล่าวไว้ในสายธารแห่งพระพุทธศาสนา นะครับตกเข้ามา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี อ่าก็ยังดำรงอยู่ได้ตลอดก็ย้อนว่าพี่น้องพุทธศาสนิกชนของเฮาเป็นผู้เข้มแข็งเป็นผู้มีเหือมีแห้งบ่ว่าสิเป็นทางด้าน จตุปัจจัยทายทานด้านกำลังทรัพย์กำลังศรัทธากำลังกายกำลังใจซอยกันมาเรื่อยๆพี่น้อง